สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox เกม เมืองอาชญากรนครย่อส่วนนะครับ เกมนี้เป็นเกมแปลภาษาไทยฮะ โดยค่ายสยาม boardgame กับค่ายมีนบุ๊กเกมนะครับ เนี่ยตัวกล่องมัน ครับเกมนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นทั่วไปฮะ เป็นแผนที่มาใบหนึ่งขนาดใหญ่เนี่ย แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆมาให้หา ว่าคดีแต่ละคดีนั้นใครเป็นฆาตกรและเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ กล่องขนาดกล่องประมาณกระดาษ เอ สี่ แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักเบาฮะเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่า ครับ ครับ แกะออกมาแล้ว แกะออกมาก็จะมีกระดาษนะ คู่มือเนี่ย คู่มือการเล่น แผนที่ฮะค่อนข้างใหญ่และหนา นะครับ เป็นเหมือนกับซองใส่การ์ดเลยครับ แล้วก็การ์ดเนี่ย อันนี้เป็นเหมือน เป็นเหมือนการ์ดแว่นขยายอะ เนี่ยเห็นไหม ให้มาใบหนึ่ง ดีมากเลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย น่าจะเป็นการ์ดคดีอะ ลองแกะดูเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวต้องมาดูซองนี้ก่อนนะ มันเขียนว่าหมวกทรงศูนย์คดีอารัมภบท นี่คือการเริ่มต้นของคดีนี้ในตอนนี้ให้หัวหน้านักสืบพลิกการ์ดและเริ่มต้นและอ่านออกเสียง ข้อความด้านหลังการ์ดนะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ อ่ะมาดู ปุ๊บ คดีอารัมภบท เนี่ย เหมือนมันมีตัวเลขมาให้แล้วก็ เป็นชื่อตอนมันนะ หมวกทรงสูงก็เป็นสัญลักษณ์หมวกทรงศูนย์ หมวกทรงสูง มีห้าใบอ่ะ เนี่ยหาผับให้เจอ ภารกิจแรกห้ามพลิกการ์ดใบนี้ เมื่อคุณหาผับเจอแล้วหัวหน้านักสืบจึงสามารถพลิกดูด้านหลังการ์ดเพื่อตรวจสอบว่าคำตอบนั้นถูกหรือไม่ เนี่ยมันก็จะบอกเป็นคำใบ้เรื่อยๆนะเราก็เล่นตามมันไป แต่ว่าถ้าพลิกข้างหลังจะเป็นการ spoil นะมันก็ยัง อันนี้อุบัติเหตุรถชนมันก็จะมีเป็นมาบอกอีกเหมือนกันนะตัวละครตัวนี้ เป็นตัวการน้ำช้าก็มีห้าใบ เนี่ย ก็เป็นคดีใหม่ปล้นธนาคารก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ดีโอมาสเตอร์ ก็ดีน่าสนุกดีครับ นี่ก็จะมีมาให้ด้วยเหมือนกัน มาดูแผนที่กันดีกว่า แผนที่ใหญ่มาก ลองคลิกดู ปุ๊บ ใหญ่จริงอ่ะ นี่คือแบบให้ดูเล็กน้อย เนี่ย ใหญ่สุดๆอ่ะ มาดูของแถมกันบ้างดีกว่า ของแถมเนี่ย มันมีเป็นเหมือนการ์ดแว่นขยาย เอ้ยไม่ได้เป็นเป็นไอเทมแว่นขยายเอาไว้แบบ เวลาเจออะไรที่มัน ที่จะให้ mark ตำแหน่งอะไรเงี้ย เจอคนเราก็จะมาวางไว้ อารมณ์ประมาณนี้ ก็มีแถมซองใส่การ์ดมา กับอันนี้ก็เหมือนกันนะ เอาไว้วางไว้บนตำแหน่ง พวก จุดที่น่าสงสัยต่างๆนะ เป็นพลาสติกใสแผ่นกลม นี่มีมาอะไรมาให้ เป็นสติ๊กเกอร์ กล่องก็ไม่มีอะไรละ นี่ครับ unbox มาก็มีประมาณนี้สำหรับ เมืองอาชญากรนครย่อส่วน จบการ unbox ครับ สวัสดีครับ